มาอีกแล้วครับผู้รับเหมารายใหญ่ วู้ สุดจัด จัดชายเป็นไรนะ น่าจะลื่นครับ เอ้ยมาวันแรกก็พาฝนมาเลย เอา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 เกาะแบบไหนเอาเอา เอา อึบ เอาไป โอ้เบาลุงเบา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  เบา แบบได้แล้วนะ ตรงนั้นมันลื่นครับ ต้องค่อยๆเด้อลุงเด้อ ทางรถหกล้อเข้าหมด เออดันแบบนั้นแหละถึงจะถูกต้องนั่นแหละ เอาดันไป อ่านั่นแหละ ดินมันเปียกตรงนั้นน่ะ เออลงมาลงมามานี่ โมโมโมมาเตะกวนแซนโม ให้มาช่วยดึงตอครับตอใหญ่ ตอบักเอฟเลยตอนี้ครับ ตอตะเคียน ร้อยสี่ดึงไม่ไหว อือ เดี๋ยวมาชมครับ ปอด โอ้ บักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย อู้ อู้ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่าอู้ อู้ อู้ คนกลับบ้านได้ไหมเนี่ย อือ เอาเทเลก็เอากลับบ้านเลย เป็นไรไหมเนี่ย บักเอฟเลยครับ อู้ ใหญ่มาก ต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆครับ อือ นู่นมาแล้วครับลุงมาแล้ว มาช่วยแล้ว เออ เออไม่ขยับเลยอ่ะเออ เอา เอา ดึงไปไหมเอา สานี่สองร้อยกับร้อยสี่ครับ เอาเดี๋ยว ตอนนี้ ยกใส่เทเลอร์กลับบ้าน <laughs> ฮะ เอากลับบ้านบ่ <laughs> ไปไหวบ่ เอายืนทางไหนเอายืนทางไหนเดี๋ยว จะดึงทางไหนเอา เอา เดี๋ยวรอชมครับ โอ้โล่งอ่ะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเออนั่นตรงนั้นแหละ ครับ เดี๋ยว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 ใจเย็น เดี๋ยวร้อยสี่ช่วยก่อน แกก็จะดึงอย่างเดียวเลย โอ้ยหักหมดแล้ว ตีกันนานเลียได้ลุงตีกันนานเนี้ย เอา อู้ โอ้ ฉีกหมดเลยอะ ว่า อู้เฮ้ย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  ถอยนะลุงถอยนะแล้วก็ตกแล้ว โอ้ บักเอฟเลยครับ โอ้แกจะเดินดันไหมเดินดันยังไงได้ จบจบจบจำเจนกันนะเนี่ย ลุงเตียงตกได้เตียงรอยเซเตียงก็เตียงกันนะเนี่ยไหม เออแล้วเอาไปไป อู้ ใหญ่มากเลยอ่ะ เออโยกโยก งับงับปุงกีโยกโยกดูสิ เอาเตะเลยเตะเลย โอ้ โอ้โห ฉีกหมดเลยอ่ะ โอ้ โอ้ อุ้ย บักเอฟเลย อาตู เฮ้ยเดี๋ยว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 ลุงเดี๋ยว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  ค่อยๆระวังระวัง อู้ดูลากไหม เออ แม่นางเด้อลูกหลาน ต้องเอาขึ้นเด้อต้องเอาออก ลูกหลานขอขมาเด้อ เออ เอา โอ้ โอ้ใหญ่มากเลย เอาเหลืออีกซีกหนึ่งครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะ ผมนึกว่าจะดึงไปแบบทั้งทั้งตอทั้งหมดเลยไม่ได้ฉีกแบบนี้นะ โอ้ไปไปมามาฉีกนี่ครับ เอามาไปไหมเอา เอาอู้ อู้ อุ้ย โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ไปแล้วโอ้ย โอ้ ดึงไปดึงไปดึงไป มันดูดครับดินมันดูด ดูท่านผู้ชม กำลังใจ เอาลงเอาลงเอาเตะกันนาคนนี้เอา เตะเลย เออและระวังเด้อระวังเด้อ โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้ว ไก่ยานาง โอ้ดูรากไหม โอ้ โอ้ บักเอฟ อือ โอ้ย แล้วจะลงมาดึงได้ยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ดินนี้ ลงมาได้ไหมนี่ โอ้น่าจะลงมาได้อยู่ครับ โอ้ ใหญ่มาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอา เอา โอ้ย โอ้โห น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ สิบตันนะครับ สำหรับตอ เป็นตอตะเคียนหรือเปล่าเนี่ย อือ เอาเอา เอา เออ เดินไปลงถอยไปถอยไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออ อยู่ไหมอยู่ไหมเฮ้ยอยู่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 แจ๋ว ไหนไหนใครยาวกลับบ้านน่ะ ถอยรถมา โอ้ โอ้โห บักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย ดินไหมตรงนี้ไหม น่าจะโตน่าจะ เป็นร้อยปีครับอยู่ไม่ร้อยปีเนี่ย หรือไม่น่าอยู่ร้อยปีผมว่าไม่น่าอยู่หรอกน่าจะเป็น อู้เป็นพันปีเลยเนี่ย ดูอ่ะ อู้ เฮ้ยยังสวยเลยอ่ะตรงนี้มันเป็น ดูอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ลุงอย่าฉีกเด้อลุงอย่าฉีกเด้อ สวยมากสวยมาก โอ้ ลุงอย่าฉีกเด้อ อู้ ปอด ที ดันไปไว้ทางนู้นเลยนุ่น โอ้โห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 โอ้ระวังลุงระวังระวัง โอ้อาจารย์ชูถอยไปนู่นแล้วครับ เอาไปไว้ฝั่งนู้นเลย อึบ โอ้ เอาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม